ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สล็อตเปิดใจถึงแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้า อาร์เน่อ สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเตรียมวางแท็กติกให้พลพรรคหงส์แดงเป็นทีมที่สร้างเกมขึ้นมาจากแนวรับและเน้นครองบอลมากขึ้นในฤดูกาลหน้าเฮดโค้ชชาวดัตช์วัย สี่สิบห้า ปีกล่าวว่าสไตล์การเล่นที่จะพยายามสร้างเกมจากแนวรับคือสไตล์ของเรารวมถึงการควบคุมเกมและการไม่เสียบอลให้คู่แข่งโต้กลับผมหวังว่านี่จะเป็นแนวทางของเราตลอดทั้งฤดูกาลหน้าแน่นอนว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เราสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ แต่นั่นเป็นเรื่องปกติหลังจากผ่านการทำงานร่วมกันไปสองสัปดาห์ผมคิดว่ามีเรื่องดีๆอยู่บ้างและแน่นอนว่ามีบางสิ่งที่เราต้องค่อยๆใช้เวลาในการปรับจูนในเกมอุ่นเครื่องสองเกมที่ผ่านมาสล็อตพาลิเวอร์พูลพ่ายเปรสตันนอร์ทเอนด์ศูนย์ต่อหนึ่งก่อนจะพาทีมเฉือนเอาชนะเรอัลเบติสแบบหวุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์ในการทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเกมต่อไปหงส์แดงจะพบกับอาร์เซนอลในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้สำหรับลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เกมแรกด้วยการออกไปเยือนอิฟวิชทาวน์ เชียวสควายรายงานว่าเอียนรัชตำนานนักเตะลิเวอร์พูลยกย่องดิโอโก้ โชต้าเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อและเป็นคนที่จบสกอร์ที่เป็นธรรมชาติที่สุดของสโมสรในเวลานี้เขาน่าจะเป็นผู้จบสกอร์ที่เป็นธรรมชาติที่สุดของสโมสรผมพูดแบบนี้ตลอดเขาทำให้ผมนึกถึงเควินคีแกนสำหรับคนตัวเล็กๆแต่เขาเก่งมากในลูกกลางอากาศด้วยเขามีสมองในการเล่นฟุตบอลเขามักที่จะใช้สมองในการเล่นจังหวะต่างๆได้ดีเสมอเขาจบสกอร์ได้ตามธรรมชาติเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติที่แท้จริงและหวังว่าเขาจะรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอเพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่หยุดยั้งเขาเอาไว้จากฟุตบอลเขาเหลือเชื่อมากเขามุ่งมั่นและทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนต้องการโชต้ามักจะทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายังยิงประตูได้ดีและทุกจังหวะอีกด้วย ตำนานอุรุกวัยวิเคราะห์สาเหตุที่นูนเยสฟอร์มฝืดกับลิเวอร์พูล กุสตาโว โปเยอดีตกองกลางทีมชาติอุรุกวัยแสดงความคิดเห็นว่าสาเหตุที่ดาร์วิน นูนเญซหัวหอกลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอในสีเสื้อหงส์แดงนั้นเนื่องจากสับสนกับตำแหน่งการเล่นของตัวเองโปเยกล่าวว่าหากมองจากภายนอกความแตกต่างสำหรับผมตอนนี้คือตอนที่เขาไปเล่นให้อุรุกวัยเขารู้ว่าเขาเป็นศูนย์หน้าเบอร์เก้าไม่มีการเล่นในบทบาทอื่นมันไม่สำคัญว่าหลุยส์ ซัวเรสจะอยู่ในทีมหรือไม่แต่เบอร์เก้าคือดาร์วิน นูนเญซเมื่อเขาเล่นกับลิเวอร์พูลเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นกองหน้าเบอร์เก้าหรือเปล่าเกมหนึ่งมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งนั้นแต่สัปดาห์ต่อไปก็ต้องเล่นในบทบาทอื่นและกลางสัปดาห์ก็เปลี่ยนไปอีกครั้งผมคิดว่าบางครั้งผู้เล่นบางคนจำเป็นต้องมีความรู้สึกว่าฉันเป็นหมายเลขเก้าฉันต้องพักบอลเก็บบอลและฉันจะยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูแต่สุดท้ายมันก็ไร้ความหมายเมื่อคุณถูกจับไปยืนริมเส้นและต้องปรับบทบาทจนแทบจะเป็นปีกในเกมต่อๆมา นั่นคือสิ่งที่เขาทำกับทีมชาติ ผมคิดว่าเขามีความมั่นใจมาก จากที่เขาจะได้ลงเล่นที่เดิมตำแหน่งเดิมตลอดเวลา เขารู้ดีว่าต้องทำอะไร และจะปรับจูนอะไรเพิ่มเติมในการเล่นตำแหน่งนั้น สำหรับดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ เก้าสิบหก เกมซัดไป สามสิบสาม ประตู ลิเวอร์พูลสไตล์ดัช ฮาวิเอลเลียตกองกลางลิเวอร์พูลระบุชัดหงแดงหันมาเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่งามสง่าแทนการบู๊ระห่ำแล้ว หลังจากอาร์เน่อ สล็อตเข้ามาคุมทีมแทนเจอร์เก้น คล็อปป์ ลิเวอร์พูลมีเครื่องหมายการค้าเป็นทีมที่เล่นในแนวทางบู๊ล้างผลาญนับตั้งแต่คล็อปป์อดีตกุนซือชาวเยอรมนีเข้ามาคุมทีมตามแบบฉบับที่ถูกเรียกขานว่า Heavy Metal Football ถึงกระนั้นหลังจากคล็อปป์ประกาศลาออกหงแดงหันไปดึงสล็อตอดีตนายใหญ่ทีมเฟยนูร์ดมารับงานแทน โดยทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มองว่าเขามีแนวทางการคุมทีมเทียบได้กับยอดผู้จัดการทีมจากแดนไส้กรอก ต่อกรณีดังกล่าวเอลเลียตเผยกับสื่อเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมอย่างชัดเจนว่าหงแดงในกำมือของสล็อตเล่นในสไตล์ที่งามสง่าตามแบบฉบับฟุตบอลดัตช์ซึ่งผิดไปจากช่วงที่คล็อปคุมทีมโดยสิ้นเชิง มันเป็นสไตล์ดัตช์ที่งามสง่ามันยอดเยี่ยมมาก สไตล์การเล่นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการครองบอลมากขึ้น สตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงเกมอุ่นเกือกนัดชนะเรอัลเบติส หนึ่งต่อศูนย์ เอ่ยกับสื่อหลังถูกสอบถามถึงแนวทางของสองกุนซือ นักเตะตื่นเต้นกันมากเราเล่นกันอย่างมีแบบแผนบรรยากาศในทีมเป็นไปอย่างคึกคักและนักเตะตื่นเต้นที่ปรับตัวให้เข้ากับรูปเกมมันเป็นการเริ่มต้นที่สดใหม่สำหรับทุกคนผมไม่คิดว่ามันเครียดแต่มันน่าตื่นเต้นบอกตามตรงผมคิดว่าเราเรียนรู้กันได้เร็วมากมันเป็นช่วงปรีซีซั่นและเรายังลงเล่นได้ไม่กี่เกมเราจำเป็นต้องมั่นใจในสิ่งที่พวกเขาสอนเราเราต้องเดินหน้าต่อหากสิ่งต่างๆยังไม่ลงล็อกในทันทีเพราะทุกอย่างใหม่หมดเอลเลียตซึ่งได้เล่นเป็นกองหน้าตัวหลอกสองรายร่วมกับโดมินิกโซโบสไลในเกมดวลกับทีมจากลาลิก้าเสริมด้วยว่าหวังว่าการย้ายมาของสล็อตจะช่วยทำให้เขาได้ก้าวขึ้นไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นเกมแรกสักที ผมหวังอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับผมที่ต้องทำงานและโชว์ฟอร์ม คุณสามารถพูดอะไรอย่างที่ต้องการก็ได้แต่มันขึ้นอยู่กับผมที่ต้องทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งในการซ้อมและการลงเล่นมันขึ้นอยู่กับผมไม่มีใครสมควรถูกตำหนินอกจากผม นี่คือสภาพร่างกายของฮาวิแบร์แนวรุกวัย ยี่สิบ ปีที่ก้าวขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัวในยุคของอาร์เนอร์ในเวลานี้ในการฝึกซ้อมสำหรับทัวร์ปรีซีซั่นที่ผ่านมาแบร์กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ให้ความชื่นชมเป็นอย่างมาก และในการแข่งขันตอนนี้เนื่องจากไม่มีกองหน้าอาชีพเลยสักคนเขามักที่จะถูกส่งลงไปให้ยืนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแม้ว่าจะถนัดในการเล่นในตำแหน่งปีกขวาก็ตามน่าเสียดายที่ฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เขาเคยถูกดันขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แต่ดันมาเจ็บในช่วงกลางถึงท้ายฤดูกาลไปก่อนไม่งั้นน่าจะได้อะไรดีๆจากทั้งสองโค้ชเลยทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชหงแดงเปิดเผยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องอดทนกับสเตฟานบายเซติดเพื่อให้เขาอยู่ในความพร้อมมากที่สุดหลังจากเขาได้รับบาดเจ็บมานาน สิบแปด เดือนผมคิดว่าคุณต้องนึกถึงสิ่งที่สเตฟานเจอมาด้วยเพราะเขาต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บไปหนึ่งปีเกือบหนึ่งปีครึ่งด้วยซ้ำตามที่ผมได้รับข้อมูลมาดังนั้นหากนักเตะดาวรุ่งต้องพักรักษาตัวนานขนาดนั้นคุณต้องให้เวลาเขากลับเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง แต่ผมเห็นแล้วว่าเขาทำผลงานได้ดีหลายช่วงในเกมกับเรอัลเบติสแต่ก็ยังมีช่วงที่เขาถูกคู่ต่อสู้เอาชนะได้เพราะเล่นจังหวะช้าเกินไปหน่อยแต่ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องปกติหากคุณต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีการจับจังหวะในเกม คุณต้องการจังหวะมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากคุณต้องการเวลาลงเล่นเพื่อพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแต่ผมคิดว่าเขาแสดงผลงานได้ดีในช่วงครึ่งชั่วโมงที่เขาลงเล่นและแน่นอนว่าเราจะไม่เร่งรีบกับเขาอย่างเด็ดขาด ระบบการเล่นของอาร์เนอร์ก็คือชัดเจนเลยว่าการต่อบอลสั้นนั้นจะต้องรวดเร็วและแม่นยำเลยถ้าใครช้าหรือพยายามดึงจังหวะก็มีโอกาสที่จะถูกตัดบอลและหมดโอกาสเข้าทำประตูและยิ่งถ้าเป็นตัวรับและดึงจังหวะจนเสียบอลอันนี้แย่เลยเพราะฉะนั้นจากนี้เราน่าจะเห็นตัวรับที่ออกบอลง่ายให้บอลเร็วแต่มีประสิทธิภาพสูงมากๆทั้งบอลสั้นกับบอลยาวนะครับ จัดอันดับ สิบ แข้งน่าจับตามองในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส สิบ ฮูลิโอ เอนซิโซ ปารากวัย ดาวรุ่งพุ่งแรงวัย ยี่สิบ ปีของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนผู้ที่ทะลุขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกและเล่นได้น่าประทับใจมากในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แต่น่าเสียดายที่ซีซั่นถัดมาเอนซิโซบาดเจ็บเข่าจนชวดลงเล่นเกือบทั้งตลอดฤดูกาล เก้า เตียโก อัลมาดา อาร์เจนตินา ดาวเตะตัวตึงประจำเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ผู้ซึ่งทำได้ถึง สามสิบสี่ แอสซิสต์ตลอดทั้ง สาม ซีซั่นที่ลงเล่นให้กับแอตแลนตายูไนเต็ด รวมถึงเขายังสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนเฉลี่ยได้ถึง สาม ครั้งต่อเกม เรียกได้ว่าเป็นจอมทัพตัวอันตรายอย่างแท้จริง แปด ออสการ์ กรูกจากอิสราเอล เรดบูลเซาบวกขึ้นชื่อเรื่องการปั้นศูนย์หน้าคุณภาพออกมาสู่ตลาดฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ ซาดิโอมาเน่ คาริม อาเดเยมี โนอาโอคาฟอร์ เบนจามิน เซสโก และล่าสุดคือออสการ์ กรูกผู้ซึ่งยังค้าแข้งอยู่ในลีกออสเตรีย เจ็ด ซามูเอล โอโมโรเดียน จากสเปน โอโมโรเดียนทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับการออกไปยืมตัวที่อาราเบสเมื่อซีซั่นก่อน โดยการทำไปได้ เก้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ล่อตาล่อใจให้เชลซียื่นข้อเสนอกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวเขาไปร่วมทีม แต่ท้ายที่สุดก็โดนต้นสกัดอย่างแอตเลติโกมาดริดปัดตกไป เพราะเห็นว่าดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้มีค่ามากกว่านั้น หก เอลดอร์ โชมูโรดอฟ จากอุซเบกิสถาน อีกหนึ่งกองหน้าร่างยักษ์ที่น่าจับตามองในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คือเอลดอร์ โชมูโรดอฟ แต่คนนี้เรียกได้ว่าเป็นซีเนียร์ตัวนำทีมแล้ว เพราะโชโมลูดอฟ คือดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอุซเบกิสถาน โดยที่เจ้าตัวลงรับใช้ทีมชุดใหญ่มาแล้วเกือบ สิบ ปี และใน สิบสาม นัดหลังสุดของอุซเบกิสถาน พวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ห้า เฟอร์มินโลเปสจากสเปน ดาวเตะโฉมงามจากทัพบาร์เซโลนาและหนึ่งในขุนพลทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งแม้จะมีโอกาสลงเล่นเพียง ยี่สิบแปด นาทีในรอบแบ่งกลุ่ม แต่เชื่อว่าในทัวร์นาเมนต์ระดับรองแบบนี้ เฟอร์มินน่าจะได้รับโอกาสฉายแสงอยู่ไม่น้อย ซีเอลิเซ่เบนเซกีจากโมร็อกโก ดาวเตะหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจาก อาร์ เอส โมร็อกโกส่งเข้าประกวด พ่วงดีกรีนักเตะอายุน้อยที่สุดในฟุตบอลโอลิมปิกครั้งนี้ ความสุดยอดคือเบนเซกี ติดทีมชุดใหญ่โมร็อกโกตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี และได้ลงประเดิมลีกเอิงไปแล้ว ยี่สิบ นัด รวมถึงยังติดทีมชาติโมร็อกโกชุดใหญ่ไปแล้วด้วย สาม เปาคูบาซี่จากสเปน เปาคูบาซี่นับเป็นดาวเตะกองหลังสายเลือดใหม่ที่น่าจับตามองในขณะนี้ด้วยความที่เติบโตมากับอาคาเดมี่ลามาเซียของบาร์เซโลนา ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้มีทั้งเทคนิคและไหวพริบกล้าแกร่งเกินอายุไปมาก สอง ฮูเลียน อัลวาเรสจากอาร์เจนตินา ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป๊ป กวาร์ดิโอลาถูกตั้งคำถามจากสื่อมวลชนว่าเซ็นดาวเตะชื่อฮูเลียน อัลวาเรสมาทำไม ในขณะที่แมนซิตี้อุดมไปด้วยตัวรุกรอบจัดอยู่หลายคนแล้ว แล้ววันนี้คำถามเหล่านั้นคงได้คำตอบแล้ว เพราะอัลวาเรสพาทีมเรือใบกวาดเรียบทุกแชมป์ หนึ่ง ไมเคิลโอลิเซ่จากฝรั่งเศส แม้จะอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีแต่ไมเคิลโอลิเซ่แสดงให้เห็นแล้วว่าฝีเท้าของเขาจัดจ้านขนาดไหน การันตีด้วยเงินกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่ไบเยิร์นมิวนิกยอมจ่ายเพื่อดึงเข้าไปร่วมทีมแบบสดๆร้อนๆ โดยในซีซั่นที่ผ่านมาโอลิเซ่ลงเล่นให้คริสตัลพาเลซ สิบเก้า นัด ยิงได้ สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ